สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ ใกล้จะได้ออกงานแล้วครับมื้อนี้ ทำการฝึกซ้อมนักดนตรีเพิ่นก็มาฮอดแล้ว นะครับ นักดนตรีก็มาฮอดแล้วนะครับกำลังเช็คเสียงเช็คสายนะครับซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมออกงานวันที่ 27 เป็นมื้อแรกครับ 27 อยู่เขตจังหวัดขอนแก่นครับบ้าน น้องก่อยตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองขอนแก่นครับ วันที่ 28 อยู่อำเภอสะไคครับ สะไคจังหวัดหนองคาย นะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ในการซ้อมนะครับ ที่อาจารย์นักดนตรีกำลังตั้งเครื่องนะครับ ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ออกงานโดน
มือบ่ไปแล้วครับ
มือบ่ไป ไปเฮ็ดจังมาช่วงไม่ได้ออกงานนี่
ตัดอ้อยแล้วครับ
ตัดอ้อย ไปตัดอ้อย
โอ้ยมือแข็งมือ
โอ้ยมือแข็งเลยว่ะนี่ ครับอาจารย์เฉลียวอาจารย์เฉลียวไปเฮ็ดหยังมา
โอ้อยู่บ้านซื้อแล้วครับ
อยู่บ้านซื้อได้ยินข่าวว่าไปขุดลอกเฮ็ด โคกหนองนาบ่
แม่ โคกหนองนาครับผมมา
โครงการ ครับ
แต่ว่าหิวหิวแห้งหิวอยากเล่นแล้ว
หิวอยากเล่น ก็หาอยากเล่นแล้วครับ
ครับ
จัดต้าไปไหนเฮา
ครับ
คิดฮอดกองแล้ว
คิดฮอด
เริ่มสิอันนี้คือกองเนาะมาหันยายไว้
แม่ครับใหญ่ไว้ครับมากองแล้ว
กองแล้ว
ครับผม
ดีใจป่ะครับที่ได้ออกงาน
ดีใจครับดีใจ อยู่บ้านก็อยู่บ้านซื่อๆบ่มีหยังเฮ็ด
เนาะ โทนี่ จันโทนี่ โอ้
ลักไปนอน
มือเฟอร์ ไปเฮียงมากว่ะช่วงวันช่วงบ่ได้ออกงานไปเฮียงก็
ขายผ้าใบครับ
ขายผ้าใบ ได้ยินข่าวว่า ได้หลายแสน
แสนสาหัสครับ
แสนสาหัส โอ้มือกีตาร์โอ้อาจารย์แบงค์เขา
สวัสดีครับ
คัดดีๆ โอ้
โซ่สติกเกอร์เนี่ย
บ่ได้เรียนไล่
เนี่ย
นี่ครับ
โอ้เราจะเขียน
บ่ได้เรียน โดนไล่ซ้ายเขาสนิมครับ
ใช้เขาสนิม
ครับ
เอา ทีมงานอาจารย์นกตีเฮ้าครับ นี่ก็ อาจารย์ก๊อฟ
ครับผมครับ
โอ้หมอแค้น
ครับผม
หมอแค้นได้นี่
เดาไปว่าเอาจักบอลด้วย
คนบนนี้บ่ขาดแค้น
เดี๋ยวว่าเราเดาว่าเราได้ลูกคนนึงเหรอ
ฮะ <laughs> เอาเตรียมความพร้อมครับพี่น้อง เวทีก็ต้องตั้งซ่อมนะครับ เพื่อ ความพร้อมนะครับหลังจากที่หยุดมา หลายเดือน ระบบเวทีไฮดรอลิกครับ
วางวางวาง วาง
ย่ามันหนีบ
หมุนลงหมุนลง หมุนตีนเปลี่ยนลงอีก
หมุนตีนลงหมุนตีนเป็ดลง
หมุนตีนเปลี่ยนลงเนี่ย เป๊ะ ลงอีก
สตอ
ครับ
ไปเฮ็ดยังมาช่วงว่าอะไรออกงานมา
เห็นไผ่ที่บ้านครับ
โอ้นิสัยอ่ะ
รับจ้างก่อสร้าง
เฮ็ดก่อสร้าง
เฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวไอ้เพิ่นพอพอ พอ ร้านกาแฟไร่วัน
นั่นคืออาชีพช่วงวิกฤต
แม่นครับ
ช่วงโควิดเนาะ
ออกหมุนลงอีกนะ อีกอีกอีก พอ
เจ้าภาพจ้าเนี่ยนอนถ่ายอยู่นี่
โอ้ย
ป๋าส่งครับโซเฟอร์รถขนครับ
จังว่ามาปูสาดแต่หัวค่ำมันคือนั่นได้ล้ำแต่สันได้เดี๋ยวนี้
เออ
<laughs> ปันได้สิได้
อยากล่ำแล้ว
เออปันได้สิได้ล้ำสันได้เดี๋ยวนี้ ผมมาปูสาดถากับมาปูแต่หัวค่ำพุ่น
บ่ได้ออกงานโดน คิดฮอดหน้าห้านบ่
แม่ แม่นคือฮอดหลาย
คิดฮอดไร
คือฮอดแฟนเพลงก็คือฮอดหลาย
เนาะ
เออคือฮอดแฟนแม็กยกก็คือฮอดหลาย
อืม จำก่อนล่ำได้บ่ก็ว่า
บัดนี้ บ่ละ
<laughs>
บัดนี้เราสิได้เห็นกับหน้าพวกแม่ยกอีกรอบนี้ละเออ
เออ
เราเป็นผู้ชนะแล้ว
ช่วงโควิดเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่บ้าน
จับไปกินเงินเบี้ยเราชนะ
โอ้ใครอยู่ผู้ใดเช่าเราชนะผู้ใดชนะก็ใครแน่เนาะ
<laughs> เออ
ผู้แพ้นี่แหล้วบ่ได้นำเพิ่น
ผมมีเงินหมุนหลายเขาบ่ให้แล้ว
เขาว่าบ่จ่ายงวดรถว่าซั่นเขาเลยบ่ให้
<laughs>
<laughs> ตั้งเวทีครับ เพื่อความพร้อมเราก็ต้องซ้อมนะครับพี่น้อง ซ้อมเตรียมความพร้อมเพื่อการออกงานครับ ระบบเวทีไฮดรอลิกครับพี่น้อง ตั้งซ้อมครับ เหตุงานอยู่4คน ตั้งเวที นี่ตู้เอาไว้สำหรับซ่อมครับ ตู้เสียงกลางอเมเจอร์ คุณนะอเมเจอร์ครับ เก่าเก็บครับเก่าเก็บครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็น mix นะครับ mix สำหรับเอาไว้ซ่อมครับ power ครับ power Bosstec ครับ Engineer Bosstec อันเดียวกันครับ Vertec อันเดียวกันครับ 3006 VZ ครับตัวนี้ ตั้งเวทีซ้อมครับ เดี๋ยวงานนะครับสองมือ ซ้อมเพื่อทบทวนนะครับ ทบทวนความพร้อม ทีมงานแดนเซอร์ก็เข้ามากันแล้วนะครับ จะน้อยก็สิได้จวดจัดฟาดบึ้มแล้วพี่น้อง เป็นการซ้อมเตรียมความพร้อมครับพี่น้อง เอาสิได้ออกงานกันแล้วครับ จังใดฝากพี่น้องติดตามในเด้อมีการมีงานก็อย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาครับ ฝากกดติดตามช่อง หมอลำหนึ่งรุ่งทิวาด้วยหนึ่งรุ่งทิวา Channel นะครับฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ